เอ่อสวัสดีครับวันนี้มาพบกับว่านอีกชนิดหนึ่งของไทยเรานะครับ คือว่านหางจระเข้นะครับ ซึ่งเป็นว่านที่หาง่ายนะครับ พบเจอ พบเจอได้ทั่วไปนะครับ ก็ ลำต้นเขาก็จะเป็นเป็นเอกลักษณ์เนาะ ลำต้นอวบน้ำเรียวยาวขึ้นไปนะครับ ก็คล้ายๆกับ ชื่อเขานะครับ หางจระเข้ครับ ก็ <laughs> ก็เป็นที่มาของชื่อเนาะอืม ก็ส่วนมากจะเป็นสรรพคุณทางยานะครับ ว่านหางจระเข้สรรพคุณทางยานะครับ ดับพิษร้อนพวกน้ำร้อนลวก พิษไฟต่างๆนะครับ โดยเฉพาะน้ำร้อนลวกนะครับโอ้โห ได้ผลชะงัดเลยครับ ที่ไหนที่นั่นนะครับ น้ำร้อนลวกหรือว่าน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ แผลผู้พองเนี่ย ว่านหางจระเข้เลยครับ เอาเนื้อในขูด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 เนื้อใน หรือไม่ก็ลอกลอกเปลือกนะครับ แล้วก็ เอาไปโปะที่แผลนะครับ รับรองครับยุบ ดับพิษร้อนนะครับ จากที่ร้อนๆก็จะ หายร้อนครับ ดีจริงๆครับ แล้วก็สรรพคุณทางเอ่อ เอ่อทางการบำรุงรักษานะครับเอ่อผิวนะครับก็ดีนะครับ ก็ คนเดี๋ยวนี้ก็มาทั้ง ยาสระผมนะครับ แล้วก็ครีมเอ่อถนอมผิวนะครับ ก็มีหลายๆอย่างครับ สบงสบู่นะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาชมเนาะก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ